สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Naree Handmade นะคะ ทั้งเพื่อนๆในช่อง YouTube และเพื่อนๆที่ได้ติดตามไปเข้าร่วมในกลุ่ม Facebook ของ Naree Handmade และคนรักงานฝีมือนะคะ หากเพื่อนๆอยากจะเข้าร่วมกลุ่มใน Facebook จะวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆถักกระเป๋าใบนี้กันค่ะ กระเป๋าใบนี้มีความกว้างด้านบนของตัวกระเป๋านี้ประมาณ เก้า นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนความสูงตั้งแต่ลายต่อดอกตรงนี้ขึ้นมา มีความสูงประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่งค่ะ สายกระเป๋าเป็นหูหิ้วนะคะ หรือจะคล้องแขนก็ได้นะคะ มีความยาวของสายกระเป๋าประมาณ แปด นิ้วค่ะ สำหรับวัสดุที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเชือกร่มขนาด หนึ่งจุดแปด มิลนะคะ เราจะใช้เชือกร่มทั้งหมดประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมค่ะ แบ่งออกเป็นสีเบจประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ สีน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีสีแก่นทองที่ทำเป็นกลีบดอกไม้นี้ประมาณ หกสิบ กรัมค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ สี่ทับศูนย์นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้วัสดุอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เชือกร่มเหมือนกับตัวอย่างก็จะต้องมีไฟแช็กสำหรับลนปลายเชือกกันการหลุดลุ่ยด้วยค่ะ เราจะต้องมีกระดุมแม่เหล็กขนาด สิบแปด มิล ซึ่งติดฐานไว้เรียบร้อยแล้วจำนวนหนึ่งคู่นะคะ ก่อนจะไปดูวิธีการถักกันอย่างละเอียดเรามาดูวิธีการถักกันคร่าวๆก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราจะถักแผ่น granny Square ค่ะ โดยเราจะถักเป็นรูปดอกไม้นี้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ก้น ขวาแล้วก็ซ้ายนะคะ เราก็นำทั้ง ห้า ชิ้นนี้มาเย็บประกอบกัน จากนั้นในส่วนข้างบนเราก็ถักเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ สลับกันไป และในส่วนบนสุดก็จะถักเป็นควักธรรมดาค่ะ จากนั้นก็ถักควักธรรมดาต่อมาจนถึงสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋านี้สามารถที่จะเป็นหูหิ้วก็ได้หรือว่าคล้องแขนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะค่ะ และเราก็จะติดกระดุมแม่เหล็กในส่วนนี้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูวิธีการถักกันอย่างละเอียดเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นการถักกระเป๋าด้วยการถักแผ่น granny Square ก่อนนะคะ ซึ่งในการถักกระเป๋าใบนี้เราจะถักต่อเนื่องมาจากการถักแผ่น granny Square ใน Granny Crochet อี พี สี่สิบสาม นะคะ ซึ่งได้สอนเกี่ยวกับเรื่องการถักแผ่น granny Square นี้ จะวางลิงก์ไว้ให้เพื่อนที่ในคำอธิบายด้วยเช่นกันนะคะค่ะ จากนั้นเมื่อหลังจากที่เราได้แผ่น granny Square แล้ว ในการถักกระเป๋า อี พี นี้ก็จะต่อเนื่องมาเป็นการประกอบแผ่น granny Square ค่ะ เราจะถักแผ่น granny Square แบบนี้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ เมื่อเราได้แผ่น granny Square ตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปเราก็จะนำแผ่น granny Square มาเย็บต่อกันนะคะ การเย็บแผ่น granny Square ต่อกันนี้ใช้เข็มสอดไหมในการเย็บนะคะ ค่ะ โดยเริ่มจากในมุม ในโซ่นี้นะคะ โซ่ที่อยู่ด้านที่ชิดกับ double crochet ค่ะ เส้นบนเส้นเดียวนะคะ มาด้านนี้ก็เส้นบนเส้นเดียวเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเราก็เย็บต่อเป็นคู่คู่ เส้นบนเส้นเดียวนะคะ เส้นบนหรือเส้นหน้าเส้นเดียว เย็บเป็นคู่คู่แบบนี้ไปค่ะเมื่อเย็บมาจนถึงหลักสุดท้าย ตรงนี้ก็จะมีโซ่อยู่สองโซ่ในมุมใช่ไหมคะ เราก็เย็บเฉพาะโซ่แรกของแต่ละด้านค่ะ จากนั้นเราก็จะจิ้มกลับไปอีกหนึ่งครั้งลงข้างล่าง ด้านล่างเราก็จะเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยค่ะ เราจะเย็บแผ่น granny Square ต่อกันเป็นสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สี่มาเย็บต่อกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ วิธีการเย็บก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราจะเริ่มเย็บจากในมุมก่อน เป็นโซ่ โซ่ที่อยู่ริมด้านนี้นะคะ เส้นบนเส้นเดียว มาจนถึงหลักนี้ โซ่ที่อยู่ในมุมค่ะ จากนั้นก็เย็บไปเส้นบนเส้นเดียวของทั้งสองด้าน เย็บไปจนถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ เราเย็บมาจนถึงหลักสุดท้าย หลักสุดท้ายก็จะเป็นโซ่ โซ่ที่หนึ่งของด้านนี้กับโซ่ที่หนึ่งของด้านนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะนำชิ้นนี้มาเย็บต่อกันเป็นก้นกระเป๋านะคะ เพื่อนๆยังมีเชือกที่เหลืออยู่ก็เย็บต่อได้เลยนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปในโซ่นะคะ โซ่แรกที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็มาโซ่นี้เลยค่ะ โอเค ได้เป็นคู่แล้วเราก็คราวนี้เราก็เย็บต่อวิธีการเย็บเหมือนกัน ทุกอย่างเลยนะคะ อาจจะต่างกันตรงรอยต่อตรงนี้เดี๋ยวมาเจอกันตรง รอยต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราเย็บมาจนถึงรอยต่อตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าจำนวนหลักสองข้างนี้ไม่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ในมุมนี้มีแค่สองโซ่ แต่ในนี้มีทั้งโซ่ด้านนี้แล้วก็โซ่ตรงนี้รวมทั้งรอยต่อตรงกลางด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายเราก็ถักเข้าไปในโซ่คู่แรกก่อน ค่ะ จากนั้นเราจะข้ามมาตรงนี้นะคะ ข้ามมาจิ้มตรงนี้ค่ะ และข้ามกลับไปในช่องเดิม ค่ะ เพื่อปิดตรงนี้ไม่ให้มีช่องว่างนะคะ จากนั้นก็เย็บตามปกติ คือตรงนี้เหลือหนึ่งโซ่ ตรงนี้เหลือหนึ่งโซ่ ค่ะ คราวนี้ก็เย็บตามปกติเลย พอไปถึงช่วงรอยต่อ ตรงนี้ ก็เย็บเหมือนกับตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบเลยค่ะ จนครบรอบเลยนะคะ เมื่อเราเย็บมาจนถึงดับเบิลโครเชต์คู่สุดท้าย คือหลักนี้กับหลักนี้นะคะ จะเหลือในมุมคือด้านละหนึ่งโซ่ อันนี้ก็คือโซ่หนึ่ง ด้านนี้ก็คือโซ่หนึ่ง เราก็เย็บโซ่หนึ่งนี้เป็น ชุดสุดท้าย ค่ะ จากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปข้างล่างเพื่อเก็บปลายเชือกนะคะ ค่ะ ด้านนี้ตรงนี้เป็นโซ่หนึ่ง ด้านนี้ก็เป็นโซ่อีกหนึ่ง ซึ่งเราเย็บไปเรียบร้อยแล้ว เราจะแทงเข็มลงไปใน ของหลักที่เป็นโซ่ด้านนี้นะคะ ค่ะ จิ้มเข็มลงไปข้างล่าง จากนั้นเพื่อนๆก็ เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะ เมื่อเราต่อแผ่น granny Square ทั้ง ห้า ชิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะถักด้านบนของแผ่น granny Square นี้นะคะ โดยเราจะเริ่มในรอยต่อตรงที่เป็นรอยต่อตรงกลางตรงนี้ค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปนะคะ ค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา เชือกเส้นสั้นวนมาด้านหน้าเชือกเส้นยาว ตรงนี้ถักสองครั้งนะคะ ค่ะ ที่เราถักสองครั้งเพราะว่าตรงนี้มันจะมีโค้งๆต่ำลงไปนิดนึงนะคะ จากนั้นในช่องที่เป็นโซ่เหลือโซ่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เราพันหัวเข็มค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา เกี่ยวเชือกลอดทั้งสามห่วง อันนี้เราเรียกว่า half double crochet นะคะ ค่ะ จากนั้นในหลักถัดไป เราจะถักควักธรรมดา ก็คือเราจะปรับระดับให้เท่ากันเฉพาะในแถวแรกนะคะ ค่ะ เราก็ถักควักธรรมดาไปหลักละหนึ่งครั้ง ค่ะ ถักมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ เราถักควักธรรมดามาทุกหลักนะคะ มาจนถึงรอยเชื่อมตรงกลางนี้เราจะถักเป็น half double crochet สามหลักนะคะ พันหัวเข็มค่ะ half double crochet คือพอครึ่งคอนะคะ พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มเข็มเข้าไปในช่องนี้เลยนะคะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา คราวนี้เราเกี่ยวเชือกลอดทั้งสามห่วงเลย มันก็จะสูงขึ้นมาได้ระดับเดียวกันนะคะ หลักกลางค่ะ พันหัวเข็มนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะค่ะ อันนี้ก็ลอดสามห่วงเหมือนกัน หลักริมค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาลอดสามห่วง ค่ะ ก็จะไล่ให้ขึ้นมาในระดับที่ใกล้เคียงกัน จากนั้นก็ทำเหมือนเดิม คือถักควักธรรมดาไปหลักละหนึ่งครั้ง พอเพื่อนๆไปจนถึงที่เป็นรอยเชื่อมก็ถักพอครึ่งคอหรือ half double crochet สามหลัก เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หลักสุดท้ายของแถวก็คือในช่องโซ่ตรงนี้นะคะ ก็จะถัก half double crochet หนึ่งหลักค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแถวได้เลย โดยปิดแถวไปในโซ่ที่สองของหลักแรกนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างในค่ะ ก็จบแถวที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเป็นแถวที่สอง เราขึ้นต้นด้วยโซ่สาม โซ่สามให้นับเป็น double crochet หนึ่งหลักนะคะ จากนั้นเราถัก double crochet อีกสองหลักในช่องเดิมค่ะ ก็เท่ากับรวมตรงนี้มี double crochet อยู่สามหลักนะคะ ต่อไปเราจะถักโซ่หนึ่ง จากนั้นเราจะข้ามสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม มาถัก double crochet สามหลักในช่องเดียวกันนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ค่ะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นข้ามสามหลัก หนึ่ง สอง สาม มาถัก double crochet สามครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ก็ถักแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะ เมื่อถักมาจนครบรอบข้างล่างจะเหลือสามหลักนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ปิดแถวในโซ่ที่สามของหลักแรกนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาเอาห่วงข้างนอก ลอดเข้าห่วงข้างในค่ะ แถวต่อไปเป็นแถวที่สาม วิธีเริ่มต้นแถวที่สามคือเราจะเริ่มต้นโซ่สามตรงนี้เลยนะคะ โซ่สามเท่ากับ double crochet หนึ่งหลักค่ะ จากนั้นเราถักโซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ข้ามสามหลักนี้นะคะ มาถัก double crochet ในช่องโซ่หนึ่งค่ะ สามหลักนะคะ ค่ะ จากนั้นถักโซ่หนึ่ง ข้ามนะคะ มาถัก double crochet สามหลักในช่อง ค่ะ ก็ถักโซ่หนึ่งแล้วก็ double crochet สามหลักในช่อง โซ่หนึ่ง double crochet สามหลักในช่องถักแบบนี้ไปตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ส่วนอันนี้ที่เป็นโซ่สามนี้เดี๋ยวมาถักอีกสองหลักก็จะรวมเป็นสามหลักตอนจบค่ะ ก่อนจะจบแถวนะคะ เราถักโซ่หนึ่ง แล้วถัก double crochet ในช่องนี้สองหลักค่ะ หนึ่ง สอง จากนั้นปิดแถวในโซ่ที่สามนะคะ โอเค ก็เท่ากับตรงนี้เป็นสามหลักค่ะ เราถักแถวที่สี่ต่อเลยนะคะ เราจะไปเริ่มต้นถักในช่องโซ่หนึ่งนะคะ เราก็ลอดห่วงเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ถัก double crochet อีกสองหลักในช่องเดิม รวมเป็นสามหลักนะคะ อันนี้ก็จะสับหว่างกันไปเหมือนกับ ตรงกับแถวที่สองนะคะ ถักโซ่หนึ่งค่ะ ถักดับเบิลโครเชต์สามหลักในช่อง ค่ะ ก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราถักมาครบรอบอีกแล้วนะคะ วิธีจบแถวก็จะเหมือนกับแถวนี้ค่ะ คือแถวที่สอง หลังจากที่เราถักขึ้นมาจากต่อดอกแล้ว หรือเป็นแถวที่หนึ่งของลาย ที่เราถักเป็นช่องอย่างนี้นะคะ ค่ะ เราถักโซ่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็จิ้มเข็มเข้าไปในโซ่ที่สามของหลักแรกเกี่ยวเชือกขึ้นมา เอาห่วงข้างนอกลอดเข้าห่วงข้างใน ค่ะ เราก็ได้ถักลายที่สับวางนี้มา สามแถวนี้แล้ว ในแถวต่อไปก็จะถักเหมือนกับแถวนี้นะคะ ก็คือถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม จากนั้นถักโซ่หนึ่งอีกหนึ่งโซ่เป็นโซ่ขั้น แล้วข้ามมาถักในช่องนี้เลยสามหลัก หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ค่ะ ถักโซ่หนึ่ง ข้ามมาถักช่องนี้สามหลัก ก็ถักแบบนี้แล้วก็สลับกันไปนะคะ ค่ะ พอมาจบแถวนี้เราก็ถักโซ่สอง อ่า ดับเบิลโครเชต์สองหลัก แล้วก็ปิดแถวในโซ่ที่สาม ค่ะ จากนั้นเราก็กลับมาถักเหมือนกับในแถวนี้ต่อ ถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ เราจะถักลายตาข่ายแบบนี้ขึ้นมาทั้งหมดหกแถวนะคะ จากนั้นในแถวต่อไปเราจะถักเป็นควักธรรมดาค่ะ โดยเราจะถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถักควักธรรมดาในช่องนี้เลย นับเป็นหลักแรกนะคะ จากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาไปสามหลัก ในช่องโซ่หนึ่งก็ถักควักธรรมดาค่ะ บนหลักก็ถักควักธรรมดาทุกหลัก ถักแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะถักมาจนครบรอบเราก็ปิดแถวในหลักแรกนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาแล้วก็ลอดห่วงค่ะ จากนั้นเราก็ถักแถวต่อไปต่อ ถักเหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราถักควักธรรมดาหลักละหนึ่งครั้ง เราจะถักควักธรรมดาขึ้นมาสองแถวนะคะ จากนั้นเราก็จะกำหนดตำแหน่งที่เราจะติด กระดุมแม่เหล็กค่ะ โดยที่เราจะนำฐานที่เราติดกระดุมแม่เหล็กแล้วมาเย็บติดตรงกึ่งกลางของด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เราก็พับแบนๆแบบนี้นะคะ และก็หาตำแหน่งจุดกึ่งกลาง ในตำแหน่งจุดกึ่งกลางนี้จะมีทั้งหมดห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เราก็ติดแบบนี้ทั้งสองด้าน นะคะ รวมตรงนี้เป็นห้าหลัก ทีนี้ถ้าเรานับด้านข้างตรงนี้จะมีสี่สิบเจ็ดหลัก ด้านข้างนี้ก็จะมีสี่สิบเจ็ดหลักค่ะ นำกระดุมแม่เหล็กที่เราถักฐานแล้วก็ติดกระดุมแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นำมาติดแบบนี้จำนวนฐานที่กระดุมแม่เหล็กกับ จำนวนหลักที่เราเว้นตรงนี้ก็จะมีห้าหลักเท่ากัน ตรงนี้ ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนชอบที่จะให้กว้างๆก็อาจจะถักลอดห่วงมาอีกหนึ่งแถว ถ้าถักลอดห่วงเป็นอีกหนึ่งแถว ก็จะเพิ่มด้านข้างๆข้างละหนึ่งหลัก จากห้าก็เป็นหกแล้วก็เจ็ดนะคะ จำนวนหลักตรงนี้ก็จะออกมาเป็นเจ็ดหลักแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ถักควักธรรมดาต่อมานะคะ วิธีถัก เชื่อมติดกับฐานรองกระดุมแม่เหล็กเราก็จะถักเป็นควักธรรมดาหลักต่อหลักเลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะทะลุไปด้านล่าง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักริมหลักที่ห้าค่ะ จากนั้นเราก็ถัก ควักธรรมดาต่อไปนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ถักเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถัก ควักธรรมดาต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะถักสายกระเป๋านะคะ หลังจากที่เราถักควักธรรมดาขึ้นมาเหนือ แถวที่เราถัก ติดกับแผ่นรองกระดุมแม่เหล็กไปแล้วนะคะ เราถักควักธรรมดาขึ้นมาหนึ่งแถว จากนั้นเราก็จะกำหนดตำแหน่งที่เราจะถักสายกระเป๋าค่ะ เรานับต่อต่อจากหลักที่เราติดกระดุมแม่เหล็กนะคะค่ะ เรานับมาสิบหลักแล้วติดเข็มกลัดในหลักที่สิบเอ็ดนะคะ แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ นับมาสิบหลักติดเข็มกลัดในหลักที่สิบเอ็ด ทำแบบนี้ทุกจุดเลยนะคะ โดยเราจะถักควักธรรมดามาจนถึงตำแหน่งที่เราติดเข็มกลัดนะคะ จากนั้นเราก็ถักโซ่ขึ้นไป สี่สิบห้า โซ่ อันนี้โซ่นี้ขึ้นอยู่กับจำนวนความยาวที่เพื่อนต้องการนะคะ จากนั้นก็มาลงควักธรรมดาในหลักที่ติดเข็มกลัด แล้วก็ถักควักธรรมดาต่อถักโซ่อีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อเราถักสายโซ่เรียบร้อยแล้ว เราก็ถักควักธรรมดาต่อ และถักควักธรรมดาด้านข้างหลักละหนึ่งครั้ง บนโซ่ก็โซ่ละหนึ่งครั้งค่ะ ในแถวที่สองเราก็ถักควักธรรมดาหลักละหนึ่งครั้งเช่นเดียวกันนะคะ ในแถวที่สามนี้กรณีที่เพื่อนๆอยากจะถักหลายๆแถวนะคะ แนะนำให้ถักสองหลักรวบเป็นหลักเดียวกัน เพื่อตรงนี้ไม่ให้เบียดกันมากเกินไปนะคะ จิ้มเข็มเข้าไปเกี่ยวเชือกขึ้นมาค้างไว้ก่อนค่ะ จากนั้นจิ้มอีกหนึ่งหลัก ค้างไว้แบบนี้มีสามห่วง เกี่ยวเชือกลอดหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะถักควักธรรมดาต่อไปได้ เราก็ทำแบบนี้ในทุกมุมเลยนะคะ ก็จะทำให้จำนวนหลักตรงนี้มันก็จะไม่เบียดกันมาก ก็สามารถที่จะตรงขึ้นไปได้นะคะ หลังจากที่เราปิดแถวตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักแถวสุดท้ายอีกหนึ่งแถว เป็นการถักลอดห่วงนะคะ เราก็ไม่ต้องถักโซ่หนึ่งแล้ว เราจิ้มเข็มในหลักถัดไปเลยเส้นหลังเส้นเดียวนะคะ เกี่ยวเชือกขึ้นมา แล้วก็ลอดห่วง ทำแบบนี้ทุกๆหลักเลยนะคะ จิ้มเส้นหลังเส้นเดียวค่ะ เราถักมาจนครบรอบแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะตัดเชือกแล้วก็ปิดแถวได้เลยค่ะ เมื่อตัดเชือกเสร็จแล้ว เราจะพาดเชือกมาทางด้านนี้นะคะ และก็จะเกี่ยวเชือกไปด้านหลังค่ะ โดยเราจะเกี่ยวเชือกไปด้านหลังในหลักนี้นะคะค่ะ จากนั้นพาดเชือกมาด้านหน้า เป็นแบบนี้ และเกี่ยวเชือกเข้าไปด้านหลังอันนี้นะคะ เส้นเดียวค่ะ โอเค เราเก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆก็เก็บปลายเชือกไล่ลงมา แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนได้เลยค่ะในส่วนของปากกระเป๋าช่วงกลางตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะคะ เราก็จะถักลอดห่วงเช่นเดียวกันค่ะ โดยเราจะจิ้มเข็ม เราจะไม่จิ้มเข็มไปตรง ตรงช่องนี้หรือช่องนี้นะคะ เพราะมันจะทำให้ถ่างออกไปมากเกินไป เราก็จิ้มตรงนี้ เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราจะถักลอดห่วงในหลักนี้เลยนะคะ โอเค ค่ะ เส้นเดียวเหมือนเดิมค่ะ เชือกนี้ข้างล่างเดี๋ยวเราเก็บปลายเชือกนะคะ เส้นสั้น โอเค ค่ะ ก็ถักลอดห่วงไปแบบนี้นะคะ ถักมาจนถึงตรงนี้เราก็เก็บปลายเชือกให้เรียบร้อยเลยค่ะ การถักกระเป๋าของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ Naree Handmade มาโดยตลอด นารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ